สวัสดีค่ะพบกับมาดามคันทรี่นะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลการท่องเที่ยว ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัด Lumpang กันอยู่นะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยว ในช่วงหนาวๆตอนนี้นะคะ ที่เริ่มอากาศหนาวแล้วเนี่ย ในส่วนของกฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ แห่งประเทศไทยนะคะ แม่เมาะค่ะ ได้จัดนะคะ สวนพฤกษศาสตร์นะคะ ไว้ให้กับพี่น้อง ชาวไทยนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยว ทั่วไปนะคะ ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ ใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ พักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็มาชมสวนพฤกษศาสตร์กันนะคะ แต่ว่าเป็นส่วนที่หนึ่งที่ วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนของสวนบัวนะคะ ซึ่งเป็นสวนที่ ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ สวยงามนะคะ ประดับประดาไปด้วยนะคะพฤกษศาสตร์นานาพันธุ์นะคะ รายล้อมด้วยธรรมชาติ ที่เขียวขจีนะคะ แล้วก็ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ ในช่วงนี้ ฤดูหนาวอากาศจะยังเย็นสบายอยู่นะ ขณะนี้ก็เวลาสักประมาณ เกือบ 11 โมงนะคะ เกือบ 11 นาฬิกานะคะก็แสงแดดก็ค่อนข้างจะจ้านิดนึงนะคะ แต่ก็ยังมีลมโชยมานะคะ ถ้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็เรียกว่าอากาศเย็นสบายกันเลยนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ บริเวณนี้โซนนี้ก็จะประดับประดาด้วย หลอดไฟ LED นะคะ ที่นำเสนอไปคลิปก่อนแล้วนะ ใครที่ ยังไม่ได้ไปชมนะคะ เดี๋ยวจะ แปะไว้ให้นะคะว่าเข้าไปชมได้นะคะ ว่าสวยสดงดงามยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ชื่นชมกับธรรมชาติกันไปพลางๆกันก่อนนะคะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R300, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but I not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy clouds, looking good right now.
ค่ะ จากที่เดินสำรวจ
Sitting by the wall and you're leaning.
ความงามรายล้อมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งพักใต้ต้นไม้กันสักพักหนึ่งนะคะ
Feeling nothing lately when without you.
ค่ะ ใครที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ ในเชิงธรรมชาติก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ พูดคุยถามไถ่กันได้ค่ะสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็เชิญชวนมาเที่ยวในเมืองไทยกันในคลิปนี้ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจที่ทักทายพูดคุยกันมานะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุข กับทริปท่องเที่ยวทัวร์ทั่วไทยนะคะ ในเชิงธรรมชาติกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กินรัวเลยมาหมดต้นนะคะซึ่ง
Stop!